จ้าทุกคนสภาพอากาศเด้อจ้าวันนี้ฝนตกจ้ะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนจ้ะ หยุดไปพักหนึ่งกำลังลงอีกปล่อยๆจ้ะ ยายแหม่มถ่ายอันนั้นอันดอกไม้อัน มาให้เบิ่งอีกจ้ะ อันนี้จะอยู่ด้านหน้าจ้ะงามๆ นี่จ้ะ เอาดอกไม้มาฝากเด้อจ้ะกับบรรยากาศมื้อนี้บ่มีแดดเด้อจ้ะฝนนั่น เพิ่งหยุดไปสักพักหนึ่งจ้ะก็เลยออกมาข้างนอกงามงามจ้ะ อืมเป็นพัวอยู่ นี่ งามคักจ้ะ งามงาม เบิ่งจ้ะยายแหม่มให้เบิ่งไกลๆเลยนี่จะมันงามคักจ้ะงามบ่จ้ะ อยู่หม้องโรงจอดรถเด้อจ้ะแต่ว่ายายแหม่มถ่ายอยู่ข้างหน้ามื้อนั้นยายแหม่มถ่ายอยู่ข้างหลังให้เบิ่งจ้ะ นี่เอามาฝากตั้งใจเอามาฝากเลยจ้ะจะแม่นงาม ดอกอันนี้งามงามจ้ะ คล้ายๆดอกขะมังบ้านเฮาเนาะจ้ะฝนมาแล้วเด้อจ้ะนี่ ฝนลงแล้วจ้ะ นี่ฝนมาแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ฝนกำลังมาพุ่นจ้ะฝนกำลังมาอีกรอบบรรยากาศมื้อนี้จ้ะ งามงามจ้ะ บ่ เลี้ยวไปไสก็เขียวเบิดจ้ะมีแต่ดอกไม้นี่จ้ะ ดอกไม้หลากหลายเลยจ้ะนี่เห็นบ่ มีตั้งแต่งามๆจ้ะนี่ คลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะสวัสดีจ้า